เจ้า แกงฮังเลเจ้า กิ๋นกับข้าวเหนียวลำๆ เจ้า เจ้า วันนี้เฮาจะมาแป๋งแกงฮังเลเจ้า เครื่องปรุงก็จะมี จะไคร้ พริกแห้ง ข่า เกลือ หอมแดง หอมขาว กะปิ แล้วก็อันนี้เป๋นน้ำอ้อยป่นเจ้า บ่าถั่วคั่ว ผงแกงฮังเลเจ้า แล้วก็มีน้ำมะขามเปียก ซีอิ๊วดำ แล้วก็ขิงซอยเจ้า แล้วอันนี้ก็จะเป๋นหมู เฮาใจ๊หมูสามจั๊น แล้วก็ซี่โครงหมูเจ้า เจ้า ต่อไปเฮามาต๋ำน้ำพริกกั๋นเนาะ ค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ พริกแห้งค่ะ จะไคร้ค่ะ แล้วก็หอมแดงหอมขาวเจ้า หอมแดงนี่ถ้ามันอันใหญ่เฮาก็ผ่าเกิ่งก่อนค่ะ กั๋นมันกระเด็นเจ้า หอมขาวเจ้า แล้วเฮาก็ใส่กะปิเจ้า เจ้า พอต๋ำแหลกดีแล้ว เฮาก็เอาไปผสมกับหมูเจ้า หมักหมูนะเจ้า ใส่ซีอิ๊วดำหื้อหน้อยนึ่ง เฮาจะใส่น้อยเดียวเจ้า เอาสีสันมาได้ แล้วก็พริกตี้เฮาโขลกตะกี้ค่ะ เฮาโขลกแล้วก็ใส่ผงฮังเลเจ้า นี่นึ่งซองใส่หมดเลยเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็คลุกเลยเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็กลนค่ะ แล้วเฮาก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงเจ้า เติมน้ำนิดหน่อยเจ้า เจ้า เปิดไฟอ่อนๆ เติมน้ำนิดหน่อย แล้วก็ค่อยๆ คั่วไปเรื่อยๆ เจ้า เอาหื้อหมูมันตึงเจ้า แล้วเราค่อยเติมน้ำ เจ้า ก็หมั่นคนไปเรื่อยๆ เจ้า ถ้ามันเริ่มแห้งก็เติมน้ำค่ะ อันนี้เฮาต้มมาเมินแล้วเจ้า ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ หมูมันก็เริ่มเปื่อยแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาปรุงรสเนาะ เจ้า นี่เฮาใส่คนอร์ค่ะ ครึ่งก้อน อันนี้เป๋นน้ำอ้อยป่นเจ้า เฮาลองใส่ไปก่อนนะ แล้วเฮาค่อยชิมเจ้า ชอบรสชาติไหนก็ปรุงตามชอบเลยเจ้า แล้วก็นี่ค่ะ น้ำมะขามเปียกเจ้า แล้วก็ขิงซอยเจ้า เจ้า สุดท้ายมาเฮาก็ใส่ อันนี้คือถั่วลิสงคั่วเจ้า ถั่วดินคั่วใส่เลยค่ะ เจ้า แกงฮังเลสุกเรียบร้อยแล้วเจ้า
ซี่โครงหมูนี่น่ากิน
เปื่อยได้ตี้แล้วเจ้า อันนี้เฮาเคี่ยวประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาทีเจ้า มีหมูสามชั้นกับมีซี่โครงหมูเจ้า เปื่อยๆ เลยเจ้า